พริกสกรู สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ กินน้ำตกค่ะ น้ำตกเนื้อเด้อค่ะมื้อนี้มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อืม มะเขือ อืม เจ็บปาก ก้างปลา ก้างปลาคาคอ <laughs> อุ้ย ก้างปลาคาเหงือก เจ็บเหงือกไหม เจ็บแห้งครับ กินเผ็ดบ่ได้ช่วงนี้ อืม กระเจี๊ยบสดแซ่บมาก ยำเขาได้ครั้งเดียว ติดขัง พริกสกรู อืม หวานเนี่ย อืม ว่างไปใส่